มามามาอะโมละเมโมมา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  ตอนนี้ 19,000 คนนะตอนนี้ Facebook ยังบักเหมือนเช่นเคยนะFacebook ก็จะบักนิดหนึ่งนะโอ้บักนิดนึงนะ เน็ตอบตกันหรือเปล่าเนี่ย น่าจะเชื่อม Wi-Fi วัดเล่นนะ ช้าเกิน ซึ่งเน็ตผมในแรงแน่นอนนะยังกระจรวด มาเริ่มนะ จะเริ่มก็เริ่มนะ ผมจะโค้ดยิงเลยนะ มี 19,000 คนนะ อยู่กันในเกม Special Force นะ ผมเจ็บ เกมเป็นแชมป์ประเทศไทยโอ้โหอย่างเงี้ยละ วันนี้ผมจะเอาจริงนะ อยู่กันใน PSG-1 ธรรมดานะไม่มี PSG-1 อะไรทั้งนั้น อันนั้นอยู่ไหนวะ โอ้โห เล่นจริงจริงทะลุคอนเทนเนอร์มานะผมเห็นนะครับโอ้โห ใช้โปรยิงทะลุคอนเทนเนอร์มานะ เยื้องมานิดนึงสิ เยื้องมานิดนึงได้มาฮะ อ่ะชอมองไม่เห็นว่ะ ตาเพิ่งตื่นนะเบิกเนตรกันต้องเบิกเนตรไว้มึงนะเลยไม่ได้เบิกเนตรนะ เจ้าจริงแล้วนะตอนนี้แค่เล่นไปแค่ 10% นะผมเบิกเนตรมาแล้วนะจะขึ้น 200% นะ ความโหดผมอะจะกลับมาเหมือนเดิมอะ รอสักครู่นะ หรือว่าเบิกเนตรมาแล้วจะแม่นนะดูว่า เบิกเนตรมาแล้วจะแม่นเบิกเนตรมาแล้วจะแม่นเป็นไงล่ะ แม่นพอยังอะ เบิกแม่งมาแล้วจะแม่นโอ้โหยิงติดชุดหนังหมานะ
จะเอาจริงแล้วนะตอนนี้แค่เล่นไปแค่50%นะผม
มาเลยกันต่อนะสวัสดี 11,000 คนนะ อันนี้ Facebook เลขบัก Facebook เลขบัก Facebook เลขบักโอ้โห Facebook เลขบัก Facebook เลขบักโอ้โห Facebook เลขบักโอ้โหเล็งนนหัวเข้าที่กล่องนะผมจะชิงกระสุนนะเมื่อกี้แต่ว่ากระสุนมันไม่ชิงให้ผมนะ ลุยกันต่อนะ ลุยกันต่อ headshot ไปหนึ่งนะ อ๋อเป็นไงล่ะครับโอบาร่าเลยนะแข่งผมอ่ะ ตอนนี้เลือดนักแข่งก็ลงปอดแล้วท่านผู้ชม เลือดนักแข่งเป็นไงล่ะ เฮ้ยโอ้หลบไม่ทันนะ อยู่ที่2นะตอนนี้ผมจะเอาที่1เนี่ยจะทันไหม เอาที่หนึ่งสักเกมนะสำหรับนักแข่งของผม แข่งของผมคือใจดีนะจะให้คนอื่นได้ที่หนึ่งเสมอนะ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะโอ้โหแตกไป แตกไปขอยิงรีแม็กนะ ระดับผมไม่ต้องใช้ของเยอะนะน้ำลายกระเด็นนี่ละ น้ำลายกระเด็นโอ้โหแตกไปอีกหนึ่งนะ โอ้โหเป็นไงนะฮะอยู่ที่สองนะ ผมจะไม่เล่นแจกเท่าไหร่นะเกมนี้ จะเล่นแบบเฟเมอร์สุดเฟเมอร์แล้วนะ โอ้โหปืนนี้มันทิ่มดีเนี่ยมันมีขาตั้ง แล้วก็ใช้ดาคูนอฟ ปืนนี้จะล็อกเป้าได้เนี่ย ไม่เชื่อดู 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 ไม่เชื่อดูโอ้โหจะเก็บสองสักหน่อยนะ โอ้โหไม่ทันนะ สุดรักหมาด้วยนะครับโอ้ ดูตัวผมเนี่ย ปืนธรรมดานะ แค่ปืนคือน้ำแข็งผมนี่ดำด้าน ผมนี่ดำด้านผมนี่ดำด้าน ผมนี่ดำด้านโอ้โหดำด้านก็กระสุนแหลมนะ โอ้ใช้ปืนดูดิมีแต่ทรงแต่สีกันอ่ะ เฮ้ยเจอ เฮดช็อตไปหนึ่งความคมเฮดช็อต อ๋อเป็นไงล่ะ มี12,000 คนนะอยู่ในเกม Special Force นะกับผมเจมเกมเกียร์นะ ประเทศไทยนะ ไปไหนหมวย ไปไหนหมวย โอ้โหมองไม่เห็นว่ะ สงสัยผมเบิกเนตรมาเนตรยังไม่ลงเลยผม อยู่ที่สองอยู่นะจะเอาจริงแล้วนะ เอาจริงนะ เอาจริงนะโอ้โหเป็นไงล่ะ จะยิงตอนไหนก็ได้นะครับเป็นไงล่ะผมจะยิงตอนไหนก็ได้ ผมจะยิงตอนไหนก็ได้โคตรโหดกระโดดยิงไปหนึ่งทีนะ โคตรโหดกระโดดยิง เอาละฮะเนตรเริ่มลงผมแล้วเดี๋ยวพวกนั้นจะอยู่กัน ไม่ได้อยู่กันไม่ได้นะเดี๋ยวได้ออกห้องกันหมดนะผมเลยไม่ค่อยอยากเอาจริงเนี่ย ปัง โอ้ไม่ได้วะไม่ได้วะ ไม่ได้วะ ไม่ได้วะ ไม่ได้วะโอ้โหยิงไม่โผล่ไว้ เฮ้ยใครยิงวะโอ้ยิงน่าจะยิงทะลุมาจากกำแพงนะ ทีนะ ไงนะเก็บไปนะอยู่ที่สองนะ อีกตัวเดียวนะผมจะขึ้นที่หนึ่งนะ ไปฮะอย่าไปรอผมไม่ชอบเล่นอยู่กับที่นะ ผมชอบเล่นแบบ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆเอ้ย มาดิมาดิเล็งรอ โอ้โหมุมมันแคบนะ เห็นแค่ พอปริมปริมนะก็เลยยิงไม่ทัน เอาตัวนี้กันตัวนี้ไปเอา มาเรามาเอาที่หนึ่งกันเนี่ย โอ้โหปืนนี้มันยิงกันกระสุนออกตัวช้าเลย เกมมันบัฟปืนลง 8,000 คนด้วยนะ โดดไปไหนโอ้โห เก็บสองอะ เก็บสามอะอยู่ที่หนึ่งแล้วโอ้โหอีก6ตัวเท่านั้นนะผมจะอาชนะนะสวัสดีพี่โบ๊ทนะสวัสดีพี่โบ๊ทสวัสดีพี่โบ๊ทโอ้พี่โบ๊ทเข้ามาผมยิงให้ดูตัวหนึ่งเลย2ตัวเลยครับพี่โบ๊ทโอ้โห3ตัวเลยครับพี่โบ๊ท เดี๋ยวโค้ชจำหนีกัน โค้ชจำหนีโค้ชจำหนีโค้ชจำหนี headshot ไป1ดอก เอาละครับ3ตัวจะได้ที่1แล้วนะ3ตัวจะได้ที่1แล้วนะครับท่านผู้ชมมือ โอ้โหเป็นไงล่ะผมไม่อยากเอาจริงนะ ผมไม่อยากเอาจริงผมไม่อยากเอาจริงโอ้โห อยู่ที่1แล้วนะ3ตัวเท่านั้นนะ ไม่ตายบ่อยนะแต่อยู่ที่1อ่ะตายบ่อยแต่อยู่ที่1เนี่ยอยู่ที่1เป็นไงล่ะสวัสดีพี่แม็กซ์ยาย่านะ จะที่1แล้วนะ จะที่1แล้วจะที่1แล้วอีกตัวเดียวเท่านั้นนะ อีกตัวเดียวเท่านั้นนะครับผมจะที่1นะจะที่1นะโอ้โหอีกตัวเดียวเท่านั้นนะรีบเกิดนะรีบเกิด โอ้โหดูครับอยู่ที่1นะตรงนี้ลุ้นมากๆนะ แตก แตกโอ้โหที่1ครับโอ้โหเป็นไงล่ะครับไม่อยากเอาจริงนะคิวไป300นะครับตาย20ตัวนะ โอ้ได้ point ไป70,000 ล้านนะโอ้โหโคตรเยอะครับ โอ้ที่1เป็นไงล่ะครับโอ้พี่แม็กยาย่าเข้ามาที่1ให้ดูเลยครับ โอ้ถือว่าบุญตานะครับโอ้บอกว่า คือผมไม่อยากเอาที่1บ่อยนะคนจะไม่ค่อยเล่นด้วยนะฮะ ผมเคยที่1วันนั้น5รอบติดนะไม่มีใครเล่นนะเห็นชื่อผมก็ออกหมดเลยนะ